อ่า เช็คหน้าเช็คหน้าด้วย ตัดผมให้สวย <laughs> อ่า โอเค นะก็สำหรับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับน้องแคท นักเรียน อ่าจบจากคอร์สการตัดซอยครอบคลุมทุกรูปแบบและต่อ ration Speed Cut นะครับ ขณะนี้ก็คือเป็นลักษณะการเรียน ration Speed Cut กับบ็อปเท โดยที่ไม่ต้องใช้มือคีบผมหรือหวีหวีผมเป็นเครื่องกำหนด นะครับอ่า เราลองมาดูกัน นะครับว่าฝีมือของเขาตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนอันนี้เรียนได้กี่วันน้องแคทเรียนได้กี่วันแล้ว
แปดวัน
แปดวันนี้วันที่แปดนะครับวันนี้วันที่แปด นะครับก็ฝากด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นช่างทำผมมืออาชีพนะครับโดยใช้เวลาเรียนไม่เกินเก้าสิบวัน นะครับไม่ใช่เรื่องยากต่อไป นะฮะ ก็สำหรับทางสถาบันก็มีสอนตั้งแต่จากไม่มีประสบการณ์ในการเรียนมาก่อนใช้เวลาไม่ไม่ไม่เกินเก้าสิบวันนะครับ นะครับถ้าต้องการเก่งเลยก็คือคอร์สเรียนเสริมสวยครอบคลุมระดับมืออาชีพเจ็ดสิบห้าวันสามารถตัดซอยตามแบบหนังสือได้จากพื้นฐานมานะฮะจากไม่เป็นมาเลยสามารถตัดซอยตามแบบหนังสือได้ส่วนน้องแคทนี่คือลักษณะคืออ่าผ่าน ซี เท็น ทรงก็คือหมายถึงเทคนิคการตัดซอยทรงผมแฟชั่นครอบคลุมทุกรูปแบบแล้ว นะครับ แล้วต่อ ration Speed Cut นะครับคือการตัดซอยโดยที่ไม่ต้องใช้มือคีบผมหรือหวีหวีผม นะครับและสำคัญก็คืออ่า อาจารย์ได้ ทำเป็นลักษณะของการประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามผลงานและความสามารถของนักเรียนของสถาบันสอนออกแบบทรงผมแฟชั่นโดยตรงพัณขศิลป์นะครับสามารถเข้าดูทาง YouTube search เทพกรรไกรประเทศไทยนะครับ Facebook ของอาจารย์ก็คือ แอดเทพกรรไกรประเทศไทยเหมือนกันนะครับหรือช่องทาง Google นะครับค้นหาคำว่าทำผมชลบุรีนะครับทำผมโคราช ทำผมบางแสนนะครับ และคลิกที่หัวข้อพัณขศิลป์ท่านก็จะได้พบกับรายละเอียดต่างๆของนักเรียนความสามารถของนักเรียนการโชว์ของอาจารย์ต่างๆนะครับ โอเคอ่ามาดูกันต่อนะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น ถ้าคุณยังไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองนะครับแต่อาจารย์การันตีว่าเมื่อคุณได้สัมผัส ด้วยตัวเองเมื่อไหร่คุณจะรู้ว่าความเป็นมืออาชีพโดยใช้เวลาเรียนไม่เกิน